สวัสดีปี 2025 นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ปีใหม่แล้วเรามีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็น Civic FC คันนี้เลยนะครับ เป็น 1.5 Turbo ปี 2019 นะครับ คันนี้เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ คันนี้เราจัดชุดแต่งนะครับ เป็นของ เดิมโรงงานนะครับ เราใส่มาให้ครบเลยนะครับ คันนี้มีฝาคาร์บอนให้นะครับ เป็นฝาเพียวนะครับ ฝาเดิมมีให้นะครับ คันนี้จัดทรงนะครับ ใส่ล้อมาเป็นล้อ TC 105นะครับ ยางปี 2024 นะครับ สเปคยางนะครับ ใหม่มากนะครับ เข้ากับตัวรถเลยพามาดูรอบคันนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นแดงดำตัดนะครับ รถ รับประกันเลยครับว่าสวยสีเต็มแน่นอนสีเดิมนะครับมีกันชนหลังนะครับนี่ท่อเราเป็นท่อคู่นะครับรถเครื่องเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ท่อนะครับพามาดูรอบคันครับ สีเต็มเลยนะครับ สี 95% เลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาดูภายในครับ ภายในคันนี้เป็นภายในเดิมโรงงานนะครับ นี่ภายในเป็นภายในดำนะครับคันนี้ พวงมาลัย Master Shift นะครับมีให้ครบเลยออปชั่นเต็มๆเลยสำหรับ 1.5 เทอร์โบนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเราเสนอขายอยู่ที่ 599,000 นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ หรือว่าจัดได้เกินขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ทัก inbox กดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ Civic FC 1.5 Turbo ปี 2019 ไมล์ 50,000 มือเดียวป้ายแดงครับ